สวัสดีค่ะ วันนี้เฮาจะจวนกั๋นมาทำยำแซ่บอีกแล้วนะคะ แต่ว่าบ่ใจ้ยำธรรมดาทั่วไปนะคะ อันนี้ยำจากยอดสูงนะคะ ยอดเขาสูงนะคะ เป๋นจื้อว่าเหน่งยำ หรือว่ายำเหน่งนะคะ เฮาซื้อมาจากร้านขายของของปี้น้องชาวไทยใหญ่นะคะ เหน่งยำนี่เฮาเกยกิ๋นมาละ แล้วเฮาติดใจ๋ อร่อย เป๋นเหมือนยำบ้านเฮานี่แหละค่ะ แต่ว่าวัตถุดิบบ่เหมือนกั๋น นี่นะคะ หน้าต๋าจะเป๋นแบบนี้ แล้ววัตถุดิบตี้จะต้องใส่เข้าไปตวยนี้นะคะ ก็จะมีกะหล่ำปลี แครอท หอมแดงซอย พริกขี้หนูซอย มะนาว แล้วก็ใส่ถั่วนะคะ อันนี้คือถั่วหลายๆ อย่างเลยนะคะ อยู่ในนี้ แล้วนี่ก็ซื้อจากร้านของปี้น้องจาวไทยใหญ่เหมือนกั๋นนะคะ เปิ้นซีลมาอย่างดีเลยนะคะ ซีลนะคะ นี่นะคะ อย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า <coughs> ข้างในของเหน่งยำเป๋นแบบไหน คนตี้ยังบ่เกยหันนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ เป๋นแบบไหนเนาะ ตี้จริงเปิ้นมีตี้ฉีกนี่นะ นี่ แต่เฮาจะตัดเอานะคะ อุ้ย นี่นะคะ ชำแหละดูแล้วจะเป๋นแบบนี้ นี่ อันนี้เป๋นใบชานะคะเพื่อนๆ ใบชาตี้ผ่านก๋านหมัก เหมือนหมักดองเนี่ยนะคะ เหมือนเฮาดองผักกาดบ้านเฮาเนี่ยนะคะ ผักกาดดองนี่นะคะ ผักกาดส้ม แล้วเปิ้นก็จะแถมถั่วมาหื้อตวยนะคะ นี่ อันนี้ถั่วหลายหลายอย่างเหมือนกั๋นนะคะ คล้ายๆ กั๋นนี่ แต่นี่เฮาซื้อมาใส่เพิ่มนะคะ ในหนึ่งซองนี่ก็มีสองอย่างนี้ แล้วมันจะเป๋นเหน่งยำได้จาใดนะคะ เฮาก็เลยซื้อสองถุงนะคะ เพื่อในปริมาณตี้เฮากิ๋นสองเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆ นี่ เป๋นแบบนี้ เหมือนกั๋นเลยนะคะ มาแบบนี้ วิธีก๋านบ่ยุ่งยากเลยนะคะ ก็ใส่ นี่นะคะ ใส่ชาเข้าไปก่อน ใบชา นี่ ลงไป แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูก่อนนะคะ ว่าใบชาเป็นแบบไหนนะคะเพื่อน ลองชิมดูซิว่าใบชารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ กลิ่นก็เหมือน ถ้าใครเกยกิ๋นเมี่ยงนะคะ ใครเคยกิ๋นเมี่ยง กลิ่นแบบนั้นเลยนะคะ เมี่ยงก็คือใบชาแล้วก็เอามาหมักดองนะคะ กลิ่นเหมือนกันเลย รสชาติเปรี้ยว เค็ม มีเผ็ดนิดๆ นี่ปรุงรสมาแล้วนะคะ ในนี้ ความเผ็ดออกมาเลยนะคะ แต่ว่าเปรี้ยวนำ เค็มตาม เผ็ดป๋าย ครบรส ค้างความหวานแต่อัน เปิ้นบ่เอาหวานกั๋นนะคะ ก็เลยเป๋นแบบนี้ อุ๊ย นี่ ใส่สองเสิร์ฟไปเลย แล้วเราก็ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่หอมแดงซอยลงไป ใส่พริกขี้หนูลงไป นี่ แล้วก็แครอทนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ ใส่หมดเลย ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่มาเยอะๆ เลย อันนี้เราใส่แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ถั่ว นี่ ใส่ถั่วลงไป แค่นี้ก็เป็นเหน่งยำแล้ว ยำก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกอันนึงเดี๋ยวเราก็ใส่ นี่ คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ บี้ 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 ไอ้ตั๋วใบชานะคะ หื้อมันกระจัดกระจายลงไป น่ากินมากๆ เลยนะคะ ใส่ถั่วไปอีก หมดเลย นั่น โอ้โห แค่นี้ก็น่ากินมากๆ แล้วนะคะเพื่อนๆ ชิมดูก่อนว่าขาดหยัง เปรี้ยวเฮายังบ่ได้ใส่เตื้อนะคะ เพราะว่ามันเปรี้ยวจากใบชาอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะชิมก่อนว่าต้องเติมเปรี้ยวแหมขนาดไหนนะคะ นี่ ชิม ชิม ถ้าใผบ่มักเปรี้ยว บ่ต้องใส่เปรี้ยวเลยก็ได้นะคะ แต่เฮาจะเติมเปรี้ยวไปเล็กน้อย แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็มีความเผ็ด ความเค็ม ดอ ของแท้ต้องเคาะก่อนนะคะ มา น่ากินขนาดเลยนะคะเพื่อน นี่นะคะ เหน่งยำหรือยำเหน่งนะคะ เป๋นอาหารของปี้น้องจาวไทยใหญ่นะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ เหมาะสำหรับเป๋นก๋านทานเล่น หรือว่าเป๋นกับแกล้มนะ อันนี้นะคะ เบื่อๆ บ่ฮู้จะกิ๋นอะหยัง บ่อยากกิ๋นข้าว ทำยำเหน่งนี่กิ๋นแทนข้าวได้นะคะ ประโยชน์เยอะ มีโปรตีน มีคาร์โบไฮเดรต ครบถ้วนเลยนะคะ ฝากเมนูนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ๋ตวยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย